ขอบคุณเจ้าขอเสียงปรบมือดังๆนะเจ้าสำหรับโรงเรียนวัดท่าต้นกวาวจากตำบลชมพูอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
ปีครับ
ขอสักอำเภอสารปีอยู่จ้านอย่างละครับ
ปห้าครับ
ปห้าละนะเจ้าแล้วก็ซ้อมกันมาเมินหรือยังครับ
เมินแล้วครับ
เมินละอันนี้เป็นวงของโรงเรียนเลยกะเจ้า
ครับ
อืมเป็นวงของโรงเรียนเลยแล้วก็มีงานให้เล่นอย่างอีกุติดกับเจ้า
ครับ
ส่วนใหญ่จะไปเล่นที่ไหนครับ
ดอยสุเทพครับ
อ๋อไปเล่นที่วัดพระธาตุดอยสุเทพ
ได้เห็นศิลปะวัฒนธรรมที่ดีงาม ซึ่งทางหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าโดยท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตอนนี้ท่านก็มาเป็นกำลังใจของตัวเองจะผู้
การแสดงในส่วนที่เป็นดนตรีพื้นเมืองนะเจ้าโดยเด็กหญิงแสงแก้วลุงโซนนะเจ้าแม่นกระเจ้าถ้าปีอ่านผิดนี่บอกตัวเนอร์สล้อกลางนะเจ้าเด็กหญิงพัชรีลุงยา
ว่าจะเอาไว้จีบ <laughs>
แต่ปสามแล้วครับ ตั้งแต่ปสามเล่นได้กี่ประเภทเจ้า
ได้สองชนิดครับ คือสล้อกับซึง
สล้อกับซึงแต่ถนัดซึง
ครับ
วันนี้เป็นไดพ่องวันนี้ได้ทำผลงานไปเป็นไดพ่องเสียดายนะแต่กี้ยังนั่งอู้กันอยู่เลยนะโอ้เสียดายเหมือนกันเนาะถ้าจะเหลือทีมเดียวเนี่ยนะเพราะว่าก็เอ็นดูน้องนะเจ้าเพราะว่าได้ซ้อมกันมาได้แสดงกันมา แต่ว่าเมื่อมีการแข่งขันก็ต้องมีการตัดสินกันนะเจ้าเพื่อที่จะ
เสริม คือสำหรับละเอ็ดละอ่อนตัวน้อยๆนะเจ้าได้เฮียนได้ฮู้ได้ฝึกได้ฝนฮึ
หา
วันนั้นยังคิดว่าออกอย่างนี้เลยผมเชื่อต่อไปว่าก็คงอันนี้ก็คงจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่
เป็นและก็
จะ เคารพศรัทธาต่อภูมิภูมิปัญญาที่ว่าคนสมัยก่อนที่ได้รังสรรค์มรดกสุดเพลงหนึ่งสั้นๆผมเคยนิยามอันนี้ให้ละอ่อนฟังว่าเล็กแต่ใหญ่
เป็นเส้นทางอมตะที่
นะครับเพลงไทยใหญ่แต่เล็ก เพราะมีสองบรรทัดแต่สามารถเล่นได้เป็นเกินชั่วโมง นี่อย่างมันถึงเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าเพลงประสาทไหวมันท้าทายบุคลิกภาพท้าทายความสามารถถอดจิตถอดใจตัวตัวเองออกมาให้ไปอยู่ในเส้นทางของนิ้วที่พลิ้วออกมาและแสดงตัวตนออกมาว่าตัวเองเนี่ย เป็นกวีทางเสียงที่มีความโดดเด่นเป็นตัวของตัวเองและความเคารพเข้าแสดงสติสัมปชัญญะและศีลสมาธิปัญญาตัวเนี้ยมันจะก่อเกิดแก่ตัวผู้ที่ฝึกครับด้วยความเพียรพยายามครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณครับ
แล้วก็เข้าแสดง ใหญ่
ขอบพระคุณเจ้า
แม่นละเนาะ
น่าเป็นกรรมการ
ขึมหน่อยน้อง
ขืมหน่อย
เจ้า
มาขวายไปหน่อย
<laughs> รถติดรถติด
รถบัติดแต่ว่าไปผิดวัด
<laughs>
อยู่ไหนอะเนี่ยโอ้อยู่หน้าวัดแล้วอยู่ข้างวัดเนี่ยกำลังจอดส้นที่จอดรถอยู่เหรอเขากำลังลำวงมาอยู่นะนี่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 ผมจะฟังไว้เป็นกรรมการเหรอโอเคเขายกเก้าอี้มันตกออกมาเนี่ยอ๋อเจอครับแวดเหรอไปเพื่อไปถามทุกเจ้าไม่ไหนพุทธประกวดดนตรีที่ไหน มันมี
ไปวัดไปผิดวัด
ผิดวัดเดี๋ยวก็ไปหมื่นสามร้อยเนาะ ปรากฏมาหมื่นสามแต่แต่
เจ้า
วันนี้ก็มาทำหน้าที่อย่างเต็มที่แต่วันนี้นี่รู้สึกวงจะน้อยไม่น้อย
เจ้า
นะครับน่าเสียดายที่ถ้าสมมติว่ามีน้องๆมากันเป็นพิธีกรคู่
เจ้า นะแบบว่าจะขันทำละ
ครับ
มันบะหมี่จ้องเนาะปลอดภัยเนาะ <laughs> เป็นพิธีกร
หัวจำจ้อง ฮะ
เป็นพิธีกรกู้ครูแอดว่าไหนที่มันมีจ้องหัวจนอะ
แล้วก็ จ้องเพราะถ้าโจรนั่นนี่นี่ยิบแล้วเนอะ อ่ะ ก็จะมีแหมวงคือวงพวงสิงห์นะครับทั้งสองวงนี้เราต้อง
เจ้า แม่ละเจ้า
ต้องตบมือให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็ต้องนับถือเพราะบางคนก็อาจยังยังอาจจะหลงหลงลืมลืมอยู่นะครับคือยังบัดเต็มร้อยแต่แต่ว่าก็ยังกล้าที่จะแสดงขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้ แล้วก็โดยเฉพาะวง ที่สองนะครับถือว่า ตั้งสติ หลายเตื้อเหมือนกันเนี่ยมีสติดีนะครับ
เอาเอา
อ่า เอาวะนะ ก็ฮึดมาไปกำไปกำไปกำแต่กรรมการอยู่ทั้งลุ่มก็ลุ้นนะครับอันนี้ก็คือนับนับถือจิตใจของน้องๆนะครับถ้าเป็นสมัยแล้วก็ครูแอดตายแล้วนะล่มแล้วนะแต่นี่นี่น้องๆเขายัง ยังตั้งสติดีอยู่นะครับที่จริงแล้ว ครูบาอาจารย์ของผมก็คืออาจารย์ รักเกียรติปัญญายศเนี่ยนะครับเปิดก็ได้สั่งสอนผมมานักแกมกันเรื่องของทฤษฎีดนตรีเนี่ยนะครับมันก็จะมีง่ายๆครับอย่างซึงเนี่ยสามตัวซึงกลางซึงน้อยซึงหลวงนะฮะ แต่ละทีมนี่ เวลาเล่นเนี่ยมันก็ต้องมีการสอดประสานวันกัน
หวันเลยกัน
ซึงน้อยวันกันเออมันต้องวันกันซึงน้อยนี่ยัง
เอาหวันนี่เนาะ
ตาทุกกว่านี่ชอบซึงน้อยมาก ตึงวงนี่ชอบซึงน้อยน่ะ ดีดเหมือนครูบอยดีดเลย สงสัยไปเฮียนที่เมืองศาสตร์กับผมนะนะ เนี่ยซึงน้อยนี่เปรียบเสมือนละอ่อนส่วนสล้อเนี่ย
เจ้า
มันมีถึงสล้อลูกสี่สล้อน้อยสล้อหลวงอ่ะมันก็ต้องสอดประสานกันไปคุยนี่ก็มีหน้าที่สองอย่างคือหุย
อืมเจ้า หุย
หุยกับย่อย นะ แต่น้องทั้งสองคณะที่มาวันนี้ก็แหมหน่อยก็
เจ้า
อาจจะเก่งขึ้นไปในภายภาคหน้าอยู่เพราะตอนนี้คิดว่ากำลังอยู่ในช่วงของการ เริ่มต้นอยู่นะครับแต่ในอนาคตก็เป็นกำลังใจให้อย่างแน่นอนครับผมขอบคุณนะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้าขอบคุณสำหรับครูแอดพานุทัศน์ตัวนะเจ้าอ๋อเนาะม่วนแล้วเปิ้นว่า เฮาฮูละต่อไปเอ๊ะเฮาฮองครูแอดว่าซึ้งอย่างดีค่ะ <laughs> ท่านต่อไปเจ้าขอเรียนเชิญครูบอยกันนะเจ้าครูบอยค่ะ <laughs> ขอเรียนเชิญสักน้อยเจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับละเอ็ดละออนนะเจ้าเอ้าครูบอยมาขึ้นเวทีว่ะครูบอยขึ้นเวทีเมื่อใดต้องนะเจ้าจากโรงเรียนวัด ต้าต้นกวาวเนาะโรงเรียนต้าต้นกวาวนะเจ้าแล้วก็มีโรงเรียนวัดข่วงสิมโดยนะเจ้าได้แสดงความสามารถกันไปสิ่งที่น่าชื่นชมยินดีอย่างหนึ่งก็คือเหมือนที่ท่านคณะกรรมการได้แจ้งให้เราทราบนะเจ้าก็คือว่าเป็นการที่ดีที่สองทีมนี้มีความกล้าหาญนะเจ้าและก็เป็นการดีที่สองทีมนี้เนี่ยนะเจ้าเปิ้ลได้กันร่วมกันอนุรักษ์สิ่งที่ดีที่เป็นคุณค่าทางวัฒนธรรมและก็ดนตรีของชาวล้านนาของเฮานะเจ้าซึ่งตอนนี้ผลการตัดสินก็มาถึงแล้วเรียบร้อยนะเจ้าเป็นการตัดสินทีมที่จะเข้ารอบไปเพื่อที่จะแข่งขันวันที่สิบเก้าแม่นกับเจ้าสิบเก้าธันวานะเจ้าเดี๋ยวจะไปเจออันนี้กลุ่มแรกแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอกลุ่มที่สองชนะเลิศของกลุ่มวันพุธแขมกำหนึ่งนะเจ้าแล้วก็จะมาแข่งกันวันที่
อย่างนี้แล้ว มันตื่นเต้นกันแล้วนะเจ้าขอแสดงความยินดีกับทีมน้องใหม่ท่าต้นกวาวเจ้าได้เข้ารอบไปนะเจ้าจากโรงเรียนวัดท่าต้นกวาวอำเภอสารปีจังหวัดเชียงใหม่และก็ขอเสียงประมือดังๆให้กับแฮมทีมหนึ่งนะเจ้าซึ่งเต็มความสามารถอย่างที่ครูแอดว่าแล้วแต่เลยนะเจ้าวัดของสิงห์เปิ้ลมีถ้าเปิ้ลมีรางวัลพลังฮึดเนี่ยได้แล้วเนาะ เอาวะเอาวะ เอาแหมรอบเอาแหมรอบอยู่เรื่อยๆนะเจ้าอันนี้ถือว่าเป็นสุดยอดของพลังในในกำลังภายในของน้องๆเองนะเจ้าขอบคุณแล้วก็ยินดีเจ้านักเจ้านะเจ้าสำหรับทั้งสองทีมและก็เดี๋ยวทีมวัดท่าต้นกวาวที่เราจะไปปากันแหมกำหนึ่งวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะเจ้าขอเชิญคณะกรรมการบันทึกภาพร่วมกันบนเวทีเลยนะเจ้าและก็ขอเรียนเชิญท่านประธานหอการค้าโดย อ๋อท่านประธานหอการค้าเปิ้นจะมอบนะเจ้ามอบเป็นค่าเดินทางนะเจ้าเพื่อสำหรับน้องๆโดยเจ้าขอเรียนเชิญท่านประธานหอการค้า รับสนับสนุนการเดินทางเจ้า
ท่านณรงค์
อ่าอันนี้จากโรงเรียน วัดข่วงสิงห์ก่อนนะเจ้า ยินดีตัวเจ้าอ่ะค่ะท่านค่ะแหมทีมหนึ่งนะเจ้า เอาเลยเจ้ามุงมุงกันเลยกันเดี๋ยวเปิ้ลนะคนเดียวเนอะ <laughs> มันมีหูกนะ <laughs> เดี๋ยวเราโผล่หน้าไปเลยทันที <laughs> เจ้าและช่วงนี้นะเจ้าขอเรียนเชิญบันทึกภาพร่วมกันนะเจ้าสำหรับน้องๆตัวอาเด็กๆอยู่แถวรุ่ม จริงแล้วต้องบอกเลยว่าทั้งสองทีมนะเจ้าเหมือนที่ท่านคณะกรรมการได้บอกเขาเนาะก็คือว่าน้องๆเก่งนะเจ้าแล้วก็พัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆ
เจ้า ละเอ็ดละอ่อนตัวน้อยๆสี่ขวบห้าขวบหกขวบเจ็ดขวบระดับประถมเนี่ยนะเจ้าน้องสามารถที่จะบรรเลงได้ดีขนาดนี้แล้วก็เล่นเครื่องดนตรีบางคนเล่นได้สองชิ้นบางคนเล่นได้สามชิ้นเนี่ยนะเจ้าก็ถือว่านี่แหละเป็นส่วนหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกโอ้ดีละนะเจ้าเพราะว่าจะได้สืบทอดกันต่อไปเรื่อยๆถ้าน้องๆจะได้ฟังเรื่องที่
นะอุ้ยเป็นอันเป็นอีนะเปิ้นก็จะได้ถ่ายทอดต่อไปแหมนะเจ้าต้องขอบคุณสำหรับท่านคณะกรรมการนะเจ้าทุกท่านเลยแล้วก็ท่านประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ตัวนะเจ้า แสดงความยินดีกับน้องๆตัวเจ้าจับมือแสดง
เวทีแต่ละเวทีก็จะกระจายกระจายกันไปในแต่ละเวทีเราจะได้ติดตามข่าวสารและก็แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะเจ้าผ่านทางสื่อมวลชนโดยนะเจ้าในสาขาต่างๆ
มีการประกวดกันที่ไหนยังใดพ้องนะเจ้าในวันอื่นๆก็จะมีการประกวดประเภท
ตอนงานศพปีห้วยอ่าไป อุ้มงานอุ้มงานครับ